สิงหนุวัตรองค์ราชบุตร คิดแล้วต้องสุดกังขาเป็นสายโลหิตองค์กฤษดา ดูมีค่า มีขัน แม่ชื่อสิโร ชินี ดูท่าทีเหงาหงอย เขาว่าแม่เป็น เมียน้อย ดูไม่ค่อย แข่งขัน ผมเฝ้า มองดูแม่เหมือนมีกระแส กดดัน
สำหรับยอดพระป่านะครับได้ให้ 1,930 บาทครับพี่น้องร่วมทำบุญ
สวัสดีครับแม่ที่มา หนูขอวันเธอกะ ตบมือหาแม่มึงเหรอ
ไอ้เกียร์ทะลึ่งแล้วนี่กูเชียร์มึงเนี่ย ตบไม่ได้ เอาไม่ได้กูไม่ตบ
หนูขอ วันเธอกราบไหว้ ขอฝากเสียง ไปใส่ ทั้งหญิงชายแม่จ๋า ด้วยความรัก แล้วนับถือ ช่วยปรบมือเชียร์มา
เนี่ย ทีอย่างเงี้ย บอกให้เขาตบมือเชียร์มา
เออ
ที่กูตบมือเชียร์ด่ากูตบหาแม่มึงเหรอ นี่กูพวกมึงปะเนี่ยกูแต่เดี๋ยวนี้มันดังแล้ว
ดังอะดิ
ดังแล้ว
ดังมากด้วย
ออกรายการนู้นออกรายการนี้ใช่ไหม
ใช่
ถามจริงถ้าเกิดมึงดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยมึงจะออกจากศรรามไหม
ออกตั้งแต่เปี้ยงแรกแล้ว
ดีเจริญลูกอนาคตดีแล้วล่ะใครแต่งหน้าให้มึงเนี่ย ฮะ
พ่อ
พ่อบอกให้พ่อมึงซื้อสีทาตาใหม่นะไอ้เกียร์
ทำไมอ่ะ
แต่งตาเป็นปลาหมอแก้มช้ำเลยมึงอะ
เฮ้ย
ไม่ซื้อเลยไม่ลงทุนเลย
ถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย
โอ้
ไอ้สิงห์วัน
พะยะค่ะ
มึงรู้ไหมวะ
แต่เดี๋ยวขอพูดอะไรอย่างหนึ่งว่า
อะไรอ่ะ
มาถึงที่เนี่ยงานใหญ่มากปิดทองฝั่งลูกนิมิตผมก็ไปปิดทองมาใช่ไหมล่ะ
ใหญ่ งานใหญ่จริงงานใหญ่
ไปไหว้มาแล้วไหว้พงไหว้พระแต่อยากจะรู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำเหรอ
คือห้องน้ำหาไม่เจอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อยู่ไหนเหรอ
อยู่ไหนเราก็ปวดท้องหนักรีบเลยปวดท้องเบาปวดท้องหนักหาไม่เจอและนี่ลานจอดรถใช่ไหมล่ะไอ้เราก็ดิ่งไปเลย
เออ
และป่าทั้งนั้นนะป่าอ้อยอ่ะใช่ไหมล่ะไอ้เราก็กลัวจะมีงูอะไรเงี้ยเราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยเปิดไฟฉายส่องไปเดินไปเดินโอ้โหดีไม่ไปเหยียบ
เออ
นี่มันแผบขวางนี่เลยว่ะขวางทางเลย
เฮ้ย งูน่ะ
ไอเราก็กลัวดิกลัวแบบจะมาฉกเราใช่ไหมล่ะไอเราก็เอาไม้เขี่ยเขี่ยเฮ้ยแม่งนอนนิ่งเว้ย
เออ
แล้วเราก็ว่าเฮ้ยมันตายด้วยหรือว่ามันโดนรถทับตายหรือเปล่าไอเราก็เขี่ยมันก็ไม่ขยับ
เออ นะ
ไอเราก็หวังดีว่ากลัวใครเนี่ยจะมาเดินแล้วเหยียบงูแล้วเพราะพิษมันยังอยู่ใช่ไหมล่ะไอเราก็หวังดีจับเอาใส่ถุงพอจับไปรู้เลยว่าใช่อะไร
งู
ขี้ จริงๆเลยไม่รู้ใครเนี่ย เผลอๆก็พวกพิพาท
ไม่แน่นะ เฮ้ย ไอ้สิงห์อมวัน
พะยะค่ะ
มึงรู้ไหม ทุกวันนี้ กูนี่อดกลุ้มใจไม่ได้
กุ้มใจอะไรล่ะพระองค์ท่าน
เวลาที่กูสิงหนุวัตรเจอหน้าแม่สิโรชินีเพลาใด
พะยะค่ะ
หน้าตาแม่กูเศร้าหมองไม่ยิ้มแย้มเหมือนใครคนอื่นๆเขามึงรู้ไหมวะที่แม่กูเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะอะไรกันวะ
ขอเดชะพี่ค่ะพระองค์ท่านไม่ทราบเหรอพี่ค่ะ
ก็ไม่รู้นี่ไม่ถามนี่ไง
ที่เสด็จแม่ของพระองค์ท่านเนี่ยหน้าตาเศร้าหมองอยู่เนี่ยเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรวะ
คือหม่อมฉันเนี่ยได้ยินทหารมานินทาเลยนะว่าเสด็จแม่ของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นเมียน้อยนะพี่ค่ะ
รวมทั้งแกด้วยใช่ไหม
มึงเป็นอะไรมึงสั่นทำไมเนี่ย หม่อมฉันได้ยินมาอย่างนั้นจริงๆพี่ค่ะ
เอาหน้าเขาหลังเนี่ย ไปแอบได้ใครได้ยินมาเนี่ยให้รีบนำตัวมาขึ้นเฝ้าฉัน จะลงโทษมัน
พี่ค่ะ
ถอยโคมให้กับเสด็จแม่ เสด็จแม่มาก็ดีแล้ว
ลูกแม่
เก้าหม่อมชั้นสิงหนวัฒน์อยากจะรู้เรื่องที่